สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวรถไถทุกทุกท่านครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งครับ รถไถจอห์นเดียร์ห้าสามหนึ่งศูนย์ สองเพลาครับ
Wow.
กับอาการที่รับเข้ามาซ่อมที่ร้านนะครับ คันนี้ครับ กับอาการ เกียร์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เกียร์ถอยครับ เข้ามีเสียงดังครับ รื้อออกมาเรียบร้อยครับ เป็นว่า เชือกพระจันทร์หลุดครับ อันอื่นทางอื่นบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นจั่งใด ผมเอิ้นเชือกพระจันทร์นะครับ แล้วก็เฮ็ดให้ครับ เฟืองฟันหมาครับ หนึ่ง สอง สาม ถอย สึกครับ สึกในที่นี้ก็คือมันจะหลุดครับ พร้อมทั้งก้ามปูขาเกียร์หัก เสื้อเกียร์แตกครับคันนี้ นี่ก็เป็นระบบเกียร์ครับ เอ บี ซี ครับ เอ บี ซี จะอยู่ด้านหลังครับสำหรับจอห์นเดียร์ New Holland จะเป็น Low High Medium ครับ หรือว่า Low High ครับ แล้วแต่รุ่นเขาสิผลิตครับ ระบบเกียร์คันนี้ถือว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เปลี่ยนใหม่
ปาด
เกือบทั้งหมดครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์พะนะเพิ่นว่า
แต่ว่าสิมีอยู่อีกอาการก็คือเฟือง
เจ้าหมดไปแล้วปะ โอ้
ดอกจอกครับ ถือว่าเฟือง วาย ซี เดหมูหลังครับ รวมหลายครับผม ระยะ ระยะรวมหลายเกินไปครับ
โบ๊ะบะ
แต่ลูกค้ายังบ่ทันซ่อมครับ อันนี้เป็นเสื้อเกียร์ใหม่ครับ นี่ของเก่าปะจนบ่รู้ว่าสิปะจั่งใดแล้วครับ น้ำมันเติมมื้อละห้าลิตรก็บ่พอครับ เทิงแตกเทิงร้าวเทิงเชื่อมไว้ มหาอุดก็มีครับ เล่นของไปพร้อมคันนี้ สุดยอด ที่เห็นนิ้วไม่ใช่อะไรนะครับ ผมเป็นคนชอบโจก เบิ่งครับ เบิ่งสภาพ ไม่น่ารอดครับ สภาพไม่น่ารอด อาการหนักพอควรครับ ดีว่าเสื้อพระจันทร์บ่หลุดลงไปหาดอกบอก และเฮ็ดให้ดอกบอกแตกครับ ดอกบอกก็คือไอ้กล่องข้างล่างครับ สิเป็นสำหรับสองเพลาครับ
อะไรวะ
อันนี้ก็ประกอบเรียบร้อยครับ หน้าตาก็สิประมาณนี้ครับ ไม่กิ๊บ
คลิปก่อนถ่ายคลิปก่อน
ปานของใหม่ครับพี่น้อง เกียร์ครับ A B C อยู่ด้านหลังครับ หนึ่ง สอง สาม ถอยครับ ถอยสิอยู่หน้าสุดเลยครับสำหรับรุ่นนี้จะมีเครื่องสะพานสำหรับเกียร์ถอยอีกอย่างหนึ่งครับ ตัดมาภาพนี้ก็จะเป็นครับเพลาคลัตช์กำลังและเพลาคลัตช์ พี ที โอ ครับ พร้อมด้วยชุดลูกปืนกดคลัตช์และลูกปืนประคองเพลาครับ ส่วนมากเราตัดคลัตช์จอห์นเดียร์ก็สิบ่ค่อยเปลี่ยนลูกปืนประคองเพลาครับสิเฮ็ดให้มีเสียงดังครับ ดังอาจสิบ่แรงครับ นอกจากว่ามันสิแตกไปเลยมันก็สิดังแรงครับ จบเรียบร้อยครับ ประกอบพร้อมส่งครับ ฝ่ายจุดส่งรถกำลังเตรียมรถขึ้นรถ
พร้อมส่งครับ
รถรถรถส่ง รถหกล้อกันแล้วกันครับ ดินมันพังครับ พูดไทยไม่ค่อยชัด ชมบรรยากาศ การจอดรถครับ
รถตักครับรถตัก
สนใจงานบริการครับร้านธงชัยแทรกเตอร์ครับ ทุกๆสาขานะครับ บ่ว่าจะเป็นสาขาอำเภอวาปีปทุมครับสำนักงานใหญ่ อำเภอเมืองมหาสารคาม อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ และที่จังหวัดอุบลราชธานี สนใจงานซ่อมและ และงานขายครับ การซื้อบ่การขายติดต่อเข้ามาได้ครับ พอมาฮอดลูกค้าก็ให้ลูกค้าลองครับ ลูกค้าต้องลองทุกครั้ง
ส่งงานครับ
หลังช่างซ่อมครับ
ได้อยู่ครับไปนี่เลยครับ
รถบ่ดีสภาพลูกค้าบ่ถูกใจบ่ต้องจ่ายเงินครับ ติชมกันก่อนค่อยจ่ายเงินครับ
ขนส่งรถครับ
ลูกค้าพอใจค่อยเก็บตังค์ครับ
ช่างเร็ว ช่างเร็วช้า
นี่นี่ไม่ใช่สองยกนิ้วถ่ายรูปนะครับยี่สิบ
และโอกาสนี้ก็ขอฝาก
บ่แม่นสองชาติสิ
ครับช่อง YouTube ครับงานซ่อมรถไถ พร้อมด้วย Facebook Fanpage ครับ เอ๋บ้ามหาสารคามแทรกเตอร์นะครับ สนใจงานบริการ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดสามเจ็ดเก้า ครับ
ก็บ่ล่องแลนไกลๆเบิ่งครับล่องแลนไกลๆเบิ่ง
มีแต่วันบนรุดใส่ได้
ฮะ
ว่าแต่วันบนรุดกับใส่ได้เท่านั้น
บ่ก็ล่องล่องแลนเบิ่งครับ
รถก็ยัง
มันสิอยู่โตบ่
ยังมีครับ
ล่องแลนล่องหยังเบิ่ง
ชุดรูทบูทบูทขาคันเร่งครับพร้อมซับซีลครับ เปลี่ยนจากวอลลิงมาเป็นซีลครับตัวนี้ สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ โทรเบอร์
ไปแล้ว
ตามที่บอกไว้ก่อนหน้านี้ครับ ฝากกดติดตามคลิปด้วยนะครับ